ภรรยาผู้ว่าสมุทรสาครติดเชื้อโควิดอีกคน แพทย์เผยอาการ รายงานข่าวจากจังหวัดสมุทรสาคร ภรรยาผู้ว่าสมุทรสาครติดเชื้อโควิดตามสามีอีกคน เผยอาการยังแข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจ โดยผู้สื่อข่าวรายงานว่านางชุติมาวิจิตรแสงสี ภรรยานายวีระศักดิ์วิจิตรแสงสี ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครที่ติดเชื้อโควิดไปก่อนหน้านี้ได้เข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พร้อมกับนายวีระศักดิ์วิจิตรแสงสี ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร แต่ไม่พบเชื้อกระทั่งต่อมาเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้เข้ารับตรวจหาเชื้อโควิด หนึ่งเก้า ซ้ำอีกรอบที่โรงพยาบาลสมุทรสาคร โดยพบว่ามีเชื้อโควิดในร่างกาย ซึ่งเป็นการพบเชื้อระยะแรกทางแพทย์จึงได้นำตัวเข้ารับรักษาทันที โดยสภาพทั่วไปยังคงแข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจ ปัจจุบันอยู่ในห้องแยกผู้ติดเชื้อโควิดของทางโรงพยาบาลสมุทรสาคร และแพทย์ได้เริ่มให้ยาเพื่อการฆ่าเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า แล้ว
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ